รู้หรือไม่ว่า คุณ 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 และคุณ คือกำลังสำคัญของการสร้างสุขภาวะในสังคมไทย ด้วยความเชื่อมั่นในพลังของทุกคน สำนักสร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรม ภายใต้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จึงเปิดโอกาสและช่วยกระตุ้นสนับสนุนทุนให้ทุกกลุ่มเข้ามาร่วมเป็นภาคี เพื่อริเริ่มสร้างสรรค์แผนงานขับเคลื่อนสังคม ทำหน้าที่กระจายโอกาสการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพ โดยเปิดโอกาสให้กลุ่มบุคคล ชุมชน และองค์กรทั่วไป สามารถเข้าถึงการดำเนินโครงการสร้างเสริมสุขภาพ ที่สอดคล้องกับความต้องการ และปัญหาของชุมชนในพื้นที่ต่างๆ ในประเด็นที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 10 ปี สสส.เช่นการละ เลิก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ ลดอุบัติเหตุ และความปลอดภัยทางถนน ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด แก้ปัญหาความรุนแรง การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น ผลิต บริโภคอาหารปลอดภัย การออกกำลังกายที่เหมาะสม เสริมความเข้มแข็งของชุมชน สร้างเสริมสุขภาพทางจิต และสุขภาวะทางปัญญา โดยประชาชนสามารถนำเสนอเพื่อขอทุนสนับสนุนโครงการอย่างไร้ข้อจำกัด ทั้งในเรื่องโครงการใหม่ และการพัฒนาต่อยอดการแก้ปัญหาในโครงการเดิม ผ่านการพิจารณาใน 4 ขั้นตอน ซึ่งสามารถทราบผลภายใน 60 วัน ด้วยพลังของสังคมในการขับเคลื่อนด้วยคนในชุมชน อันตรงกับความต้องการของคนในพื้นที่อย่างสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพในชุมชนต่อปีถึง 400,000 คน เกิดเป็นเครือข่ายสุขภาวะในชุมชน อันมีรูปแบบเฉพาะตัวของแต่ละชุมชน กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย สำนักสร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรม จึงเป็นมากกว่าผู้สนับสนุนทุน แต่ยังเป็นผู้เสริมศักยภาพ สนับสนุนทางวิชาการให้กับภาคี และสร้างกลไกที่เข้มแข็ง เชื่อมประสานทุกภาคส่วน ให้ร่วมกันจัดการปัญหาในชุมชน และนำไปสู่การสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนไทยอย่างยั่งยืน
สำนัก 6 นะคะ ชื่อเต็มๆของสำนักก็คือสำนักสร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรมนะคะ ภารกิจสำคัญของแผนนี้ตามชื่อเลยค่ะ มีอยู่2 keyword อันแรกก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาส สร้างสรรค์โอกาสในมิติของเราก็คือการกระจายโอกาส การเพิ่มการเข้าถึงเรื่องของการทำงานสร้างเสริมสุขภาพให้กับภาคีรายย่อย ที่สำคัญก็คือการกระจายโอกาสในการพัฒนาคน แล้วก็พัฒนาชุมชน ให้มีศักยภาพในเรื่องของการจัดการเรื่องปัญหาสุขภาพในพื้นที่ อีก keyword หนึ่งคือเรื่องของนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมในนิยามของแผนนี้เนี่ยเราไม่ได้มองนวัตกรรมที่เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องใหม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ เปลี่ยนโลกเราไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าเราให้ความสำคัญกับการใช้นวัตกรรมในบทบาทของการเป็นเครื่องมือในการทำงานสร้างเสริมสุขภาพสำนัก 6 เราเองนะคะ เราเห็นความสำคัญของเรื่องชุมชนน่าอยู่นะคะ เราเชื่อว่าชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยเขาน่าจะเป็นรากฐานของการสร้างสังคมที่ดีนะคะ โดยชุดโครงการชุมชนน่าอยู่ที่สำนัก 6 ให้การสนับสนุนเนี่ยเรามีแนวคิดที่ตั้งใจที่จะทำให้เรื่องของการทำโครงการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยไปช่วยทำให้ชุมชนเข้มแข็งนะคะ ซึ่งอีกนัยยะหนึ่งก็เรียกว่าเป็นเรื่องของการเสริมพลังชุมชนนะคะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเรื่องชุมชนน่าอยู่ ซึ่งเรามีตัวอย่างของการทำงานที่เรียกว่าชุมชนสามารถจัดการตัวเองได้เนี่ยที่ผ่านมาเราทำมาเนี่ย 7-8 ปีพบว่ามีตัวอย่างของชุมชนที่เขาสามารถจัดการตัวเองได้เนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศเป็นหลักร้อยนะคะ ซึ่งชุมชนเหล่านี้เริ่มจากเรียกว่าปัญหา ในสิ่งที่เขาอยากแก้ แล้วก็ใช้ตัวการทำโครงการนี่แหละค่ะเป็นตัวทำให้เกิดสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มหรือแกนนำในชุมชน แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาต่อยอดไปสู่การแก้ปัญหาในเรื่องอื่นๆของชุมชน ซึ่งในจำนวนของ การทำโครงการที่กระจายต่อปีประมาณ 2,000 โครงการเนี่ย จะนำไปสู่เรียกว่าประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายที่เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพเนี่ย ปีหนึ่งกว่า 400,000 คน สุดท้ายแล้วเนี่ยทุนของสสส.เองเนี่ยเป็นเพียงน้ำมันหล่อลื่น คือเราสนับสนุนอย่างที่บอกก็คือโอกาสเรื่องทรัพยากรซึ่งน้อยนิดนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราให้มากกว่าตัวงบประมาณเนี่ยก็คือเรื่องของความรู้ แล้วก็การพัฒนาตัวกลไก ซึ่งตัวนี้เป็นคำตอบนะคะว่าถ้าเกิดกลไกเขาเข้มแข็งเนี่ยชุมชนเองเนี่ยเขาจะสามารถจัดการปัญหา แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสุขภาพที่ดีของชุมชน เพราะเราเชื่อว่าการเสริมพลังชุมชนเนี่ยแล้วจะนำไปสู่การทำให้ชุมชนเขาสามารถจัดการตัวเองได้ หรือที่เรียกว่าชุมชนเข้มแข็งนะคะ เมื่อชุมชนมีความเข้มแข็งเนี่ยเขาจะมีโอกาสในการเรียกว่าสร้างสรรค์ชีวิตความเป็นอยู่นะคะให้กับกลุ่มเป้าหมายในชุมชนนะคะ ซึ่งชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยน่าจะเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การเป็นสังคมที่ดีค่ะ